สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านทั่วโลกนะคะ เมื่อกี้นี่ก็ลงรถเมล์ค่ะ ลงรถเมล์แล้วก็เดินไปนะคะ เดินกลับบ้าน พบมาพ้อกันกับสาวจันปารีสตามเคยพี่น้องเสียงในฟิล์ม เดินกลับบ้านเด้อพี่น้อง นั่งรถเมล์อีกฝั่งหนึ่งมันก็สิไกลกว่าเก่า นั่งได้ทั้งสองฝั่ง นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านที่สาวจันอาศัยอยู่นะคะ ชื่อ นัวซี่โลคองนะคะ หมู่บ้านเด้อ ก็สิเงียบๆจั่งซี้แหละพี่น้อง อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศก็ เขาเจ้าก็สิอยู่เฮือนไผเฮือนมันนะคะ เขาเจ้าก็อยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ จะไม่สุงสิงกับใครนะคะ อุ้ย เสียงหมาเห่าพี่น้อง ติดเหลืองบ่ล่ะ ถ้ามาทางพี่ ตลอด ตลอดนะคะ ตลอดเลย นิสัยไม่ดีเลยหมาเนี่ย หมาตัวนี้มันจะชอบเห่าจันอะ เวลาจันเดินผ่านนะคะ มันชอบเห่าจริงๆ แต่มันอยู่ในบ้านมัน ที่นี่เลี้ยงหมาเขาก็จะเอาไว้ในบ้านนะ ไม่ให้ออกมาเพ่นพ่านนะ แต่ถ้าแมวเพ่นพ่านได้ค่ะ แมวไม่กัด แมวน่ารัก ฝนตกเพิ่งจะหยุดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ตกอีกดูเมฆสิคะ ดูก้อนเมฆสิคะ ดำปิดปีเลย บ้านหลังนี้ก็สวยๆเด้อ เนี่ยวันนี้ท้ายอาทิตย์ อาทิตย์ท้ายเดือนนะคะ เขาก็จะเอาของชิ้นใหญ่ๆที่จะต้องทิ้งนะคะ ขยะ เขาก็จะเอามาวางไว้นะคะ ทุกใกล้จะสิ้นเดือน แต่ถ้าใครอยากได้อย่างเงี้ย พวกตู้พวกอะไรแบบเนี้ย ถ้ามันใช้ได้ คนก็จะมาเอาเนี่ย แบบเนี้ย เดี๋ยวจะมีรถมาขนไปทิ้งนะคะ ที่ เทศบาลเขาจะมาเก็บ อย่างพวกเก้าอี้หรืออะไรของใช้ที่ใช้ได้อย่างเงี้ย ก็จะมีรถนะคะ รถตู้ใหญ่ๆนะ ที่นี่เขาเรียกกำยงอะค่ะ เขาก็จะไปเก็บของเก่าคล้ายๆบ้านเรานั่นแหละ เอาไปขายนะคะ เพราะว่าขายได้ค่ะนะคะ ขายได้ ซอกซอยหมู่บ้านเนี้ยจะทะลุกันได้หมดเลยนะคะ ถนนไหนที่ผ่านได้ถนนไหนที่ผ่านไม่ได้ เขาก็จะชี้บอกอันนี้จะสวนไม่ได้นะคะ เขาก็จะเห็นนอกจากว่าจักรยานเดินเท้านะคะ ถึงจะผ่านได้ที่นี่นะ ถ้ารถก็จะมาในแนวทางที่ไม่มีคนรถสวนมานะคะ เขาก็จะเป็นระเบียบที่นี่ นี่ไงคะ รถที่เขามาเก็บของเก่าเนี่ย เขาก็จะเก็บตรงเนี้ยเขาจะเก็บเอาไปขาย ถ้าชิ้นเหล็กชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ขายได้ เข้าซอยบ้านแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจันปารีสนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่และเก่าด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้าน เนี่ยรถใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะ ที่เขามาเก็บนะคะ ก็เดี๋ยวข้ามถนนนะคะ บ้านจัน บ้านสาวจันก็อยู่นี่นะคะ พี่น้องเด้อเนี่ย บ้านสาวจันนะคะ ถึงแล้วขอบคุณนะคะสำหรับไลน์นี้จันปารีสขอลาไปก่อนเนี่ยสาวจันอยู่ตรงนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับไลน์นี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ